ว้าวกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวนะฮะสำหรับรถที่เพิ่งรับรถมาเพื่อช่วงสายๆที่จริงจะเป็นการรับรถในช่วงเช้าแล้วแหละแต่ว่าสื่อสารกับลูกค้าผิดนิดหน่อยนะครับการรับรถของที่ร้านนะฮะจะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับมาเองอันดับแรกนะฮะมาที่ร้านเลยอันดับสองไม่สะดวก ขับมาเองให้ผมไปขับอันนี้มีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ลูกค้าถ้ารับได้ก็รับได้อันที่3ครับสไลด์มานะครับสไลด์มาเนี่ยถ้าไม่ใช่ แพ็กเกจ Super Coat อันนี้ผม มีค่าใช้จ่ายบอกเลยมีค่าใช้จ่ายค่าสไลด์อยู่ที่คันละประมาณ 2-3,000 บาทอยู่แล้วแต่คันนี้นะครับ เป็นการเคลือบแบบ Super Coat นะครับเพราะนั้นเราสไลด์ให้ฟรี1รอบอยู่แล้วนะครับส่วนการที่จะมารับเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เขาอาจจะมารับเองหรือจะให้สไลด์กลับไปที่ศูนย์อันนี้อยู่ที่ลูกค้าสะดวกครับ พามาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอน ของการเคลือบแก้วก็คือเตรียมผิว นอกจากการเคลือบแก้วแล้วไม่ว่าจะเป็นการติดฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีรถก็ตามก็ต้องเตรียมผิวเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเคลือบแก้วอย่างเดียวที่ต้องเตรียมผิวดีที่สุดถ้าผิวข้างล่างนั้นมันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับส่วนการเคลือบแก้วเนี่ยแน่นอนของเราเป็นอันดับหนึ่งงานอันดับหนึ่งของร้านเราอยู่แล้วเรื่องการเคลือบแก้วของตัวรถนะคันนี้เป็น Toyota Alphard สีขาวนะครับปีใหม่ล่าสุดไหมใหม่ล่าสุดแหละนะครับเพราะว่าปีหน้าก็จะเปลี่ยนโมเดลอีกแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวน่าจะสุดท้ายเลยก่อนที่จะออกโมเดลใหม่หรืออะไรก็ตามยังไม่มีใครรู้ว่าจะออกเมื่อไหร่เรื่องของราคาแน่นอนไม่มีสินค้าใดในโลกที่ราคาเท่าเดิม มันขึ้นเรื่อยๆแน่ๆครับซึ่งยิ่งเป็นรถยนต์ยิ่งมีพื้นฐานจากหลายๆอย่างที่มีอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาการผลิตเนี่ยมันขึ้นแน่นอนฮะคุณจะซื้อวันนี้คุณได้ขับวันนี้นะฮะคุณซื้อวันหน้าคุณได้ขับวันข้างหน้าราคาขึ้นด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ต้องคิดเยอะนะครับยังไงก็ขึ้นอันนี้หมายความว่ายังไงก็ขึ้นแต่ถ้าคุณต้องการใช้รถแล้วเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยวันนี้มีรถให้ใช้แล้วมีรถให้ซื้อด้วยสำหรับคันนี้นะครับรถ Toyota Alphard นะออกที่ A Motor นะครับ A Motor อยู่ที่ตรง สุทธิสารนะครับอันนี้ไม่ใช่ A Motor เลียบทางด่วนที่เป็น Subaru นะอันนี้เป็นศูนย์ขายรถ A Motor นะครับเมื่อเช้าก็ไปมาด้วยตัวเองเลยแต่ก็สื่อสารทีเล็กน้อยนะครับลูกค้าให้สไลด์แต่เราได้ยินว่าให้ไปขับผมก็เอ๊ะรถใหม่ขนาดนี้ผมก็เสียวนะจริงๆนะจริงๆก็ไม่ได้อยากขับทุกคันนะครับ ยินดี ให้ผมขับผมก็ยินดีขับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสไลด์มาหรือขับมาด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับโอเคสำหรับคันนี้ ขั้นตอนการเตรียมผิวจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นมีการเช็ดเชิ้ตเป่าเปิดอะไรเงี้ยพามาดูรอยรอบคันก่อนซึ่งไม่มีแน่นอนพามาดูด้วยวิดีโอเลยนะฮะเพราะวิดีโอเนี่ยหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยเป็นอะไรที่หลอกกันไม่ได้นะครับไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามนะครับการทำงานในทุกๆขั้นตอนผมพยายามจะสื่อให้ทางลูกค้าได้เห็นกันถึงแม้ว่าไม่ได้ดูหน้าไลฟ์สดผมไม่ได้ลบไลฟ์สดออกคุณก็มาดูย้อนหลังได้นะครับว่าขั้นตอนในการทำงานของเรานั้นมีอยู่จริงนะฮะไม่ใช่ว่าเอารถมาแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าที่เขาสั่งให้ลูกค้าทำไปลูกค้าทำเนี่ยเขาได้ทำจริงหรือเปล่าหลายๆคนคงสงสัยแล้วก็มีคำถามพวกนี้ออกมาเยอะหลังจากที่ผมได้ไลฟ์สดแล้วเนี่ยลูกค้าไม่สงสัยเลยไม่ถามอีกเลยว่าเราทำอะไรบ้างจะบอกเลยเราทำเยอะแยะมากมายนะมีการเตรียมผิวมีเคลือบนะครับมีอบมีเคลือบมีอบมีเคลือบนะครับอยู่อย่างนี้นะครับซ้ำๆกันเลยจน อาจจะดูเหมือนซ้ำซ้อนเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าตอนอบและเคลือบเนี่ยตอนหลังๆนั้นมันจะซ้ำกันแล้วนะครับแต่ว่าผมจะพูดไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะว่าไม่มีสคริปต์นะครับพูดไม่เหมือนกันสักครั้งบอกเลยให้พูดเหมือนกันให้พูดเหมือนกันเนี่ยสองครั้งเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ผมพูดอะไรไปนะฮะ ภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังหมวก เบาะมิกกี้เมาส์ตัวท็อปแน่นอนนะครับมีอันนี้เพิ่งติดฟิล์มมานะครับแล้วก็ฟิล์ม จะ แกะได้ ภายใน7วันนะครับซึ่งหน้าหลังจากที่ผมเคลือบแก้วเสร็จแล้วแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยที่กระจกสำหรับคันนี้มีการติดฟิล์มกันรอยที่กระจกด้วยนิรภัยนะของ Exoshield นะครับ GT4 นะ GT3 นะฮะ อีกวันที่ 11 ถึงจะมาติดเพราะเดี๋ยวเราเคลือบแก้วเสร็จก่อนแล้วก็มาติดฟิล์มกันรอยที่กระจกนะครับติดฟิล์มกันรอยที่กระจกคือติดฟิล์มด้านนอกนะฮะเพราะข้างในคือฟิล์มกันร้อนข้างนอกคือติดฟิล์มกันรอยที่กระจกนะครับกันหินดีดนะครับช่วยได้เยอะมากๆเพราะว่ากระจกเอาผ่านเนี่ยบานหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท 36,000 ละบาทนี้นะฮะก็ถ้าประกัน ฟรีเขาก็โชคดีไปครับก็เปลี่ยนฟิล์มกันไปก็เปลี่ยนกระจกกันไปเปลี่ยนกระจกด้วยเปลี่ยนฟิล์มด้วยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ 3-4 รอบจนลูกค้าทนไม่ไหวหลายๆท่านเลือกติดฟิล์มกันรอยหินดีดดีกว่าเพราะว่าหินดีดทีนึงนะฮะเวลาจังหวะดีๆเนี่ยโชคเหมาะๆเนี่ยโดนประมาณนี้ปั๊บวิ่งนู่นเลยฮะ โดนตรงกลางไม่แตกแต่โดนตรงนี้ไม่เหลือนะครับแต่โดนตรงกลางเนี่ยจะสะกิดใจมีรอยหินมีรอยสะเก็ดเต็มไปหมดเลยนะฮะรู้อย่างนี้นะครับติดฟิล์มกันรอยดีกว่านะครับอย่าทำให้คำว่ารู้อย่างนี้นะครับมาเป็นอะไรที่ทิ่มแทงหัวใจนะฮะรู้อย่างนี้ทำดีกว่าเพราะฉะนั้นรู้งี้แล้วทำเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมีคำว่ารู้อย่างนี้กลับมาทีหลังนี่อันนี้ดีนะครับสำหรับ ตอนนี้เตรียมผิวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะทำการเคลือบแล้วเอาไปอบผมอาจจะ รีวิวตอนเคลือบแล้วเอาไปอบพร้อมๆกันนะต้องขออภัยไม่งั้นวิดีโอของเราจะยาวทั้งหมด8ตอนนะครับ เป็นวิดีโอซีรีส์ไปเลยนะครับก็อันนี้ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ขาดเล็กน้อยนี่ผมพาให้ดูนี่คือการตรวจงานนะตรวจงานพร้อมกันอ่ะทีมงานมานี่หน่อยตรงนี้จะมีคราบ กระจกอยู่นะถ้าดูดีๆจะมีคราบกระจกอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เอาออกด้วยนะคราบน้ำที่กระจกนะโอเคอันนี้รับทราบคราบน้ำที่กระจกสำคัญนะครับ นี่ถึงจะเป็นรถใหม่ก็ตามแต่เวลาก่อนจะมาถึงมือเราเนี่ย อาจจะอยู่ท่าเรือนะครับจะมีคราบกระจกอยู่ตรงนี้เล็กน้อย แต่ข้างนอกนะไม่ใช่ข้างในนะข้างในเราไม่ได้ยุ่งนะครับ ข้างนอกเท่านั้นนะครับ ตรงนี้หมดเกลี้ยงแล้วตรงนี้ก็มีนะ คราบกระจกตรงนี้มีเหมือนกันนะพยายามเอาออกให้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ยมีคราบน้ำที่กระจกเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกติของรถที่ออกมาจากทางท่าเรือครับมีคราบน้ำบ้างนะครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยฉีดน้ำไปยังไม่ทันเช็ดเลยไม่ทันล้างเลยน้ำแห้งแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ใกล้ได้เคลือบแล้วนะครับ นี่นะตรงนี้จะมีคราบกระจก พยายามออกให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค และสำหรับวันนี้ นะครับขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยครับพี่คิมนะครับพี่คิมยังมีอีกคันหนึ่งให้เราได้เคลือบด้วยนะก็หลังจากที่คันนี้เสร็จก็ลูกค้าก็จะเอาคันนั้นมาอีกทีหนึ่งติดฟิล์มใส ติดฟิล์มนิรภัยกันรอยกระจกเช่นกันทั้งสองคันแต่อีกคันหนึ่งเป็น Fortuner คันนี้เป็น Alphard นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์สดให้ดู ทุกๆช่วงสำคัญของการทำเลยเลยกันวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณพี่คิมด้วยขอบคุณเอมอเตอร์ด้วยครับที่บริการรถสไลด์ มาถึงร้านเราวันนี้สวัสดีครับ